ประมวลผลการแข่งขันกับโครงการนี้กันได้เลยค่ะเรียนเชิญเลย
โดยการแข่งขันมีนักกีฬานักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สาม รุ่นคือ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง บัดนี้ประกาศเกียรติคุณ และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสภากรุงเทพมหานคร ได้มอบเงินรางวัลให้ที่ดีในระดับนานาชาติให้แก่กรุงเทพมหานคร และให้โอวาทกับนักกีฬาต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
เด็กหญิงพรทิพย์ทองวิจิตรโรงเรียนวัดทองสำริดเขตมีนบุรี เด็กหญิงยุพาวดีชาแดงโรงเรียนวัดทองสำริดค่ะ เด็กหญิงอนุธิดามลาศรี
หญิงกุสุมาพุทธอินทร์โรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงกตมาสมศรี
เด็กหญิงกัญญาณีทวินวงศ์โรงเรียนนาหลวง
เด็กหญิงชนทิชาหอมใสโรงเรียนเคหะชุมชนลาดกระบังค่ะ
เด็กหญิงสรัญญาตันติวัฒนาสุทธิโรงเรียนเคหะชุมชนลาดกระบังค่ะ
เด็กหญิง
ยาสุริยะโรงเรียนวัดบึงทองหลางค่ะ
เด็กชายธนาวุฒิอินทบุญศรีโรงเรียนวัดบึงทองหลางค่ะ
เด็กชายสุภกรชีกว้างโรงเรียนวัดบึงทองหลางค่ะ
เด็กชาย
เด็กชายสิริมงคลแย้มศรีโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กชายกนิษฐ์พัฒน์แสง
เด็กชายวัสวัฒน์หมัดอดำนะคะโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็ก
เด็กชายจตุพรปลื้มประสงค์โรงเรียนวัดราชโกษาค่ะ
เด็กชายอภิสิทธิ์ทองทิพย์โรงเรียนอ่อนอยู่กำเนิดโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงชยานันท์ชัยเขตโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงปนัดดาแววแสงโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงเตชิ เด็กหญิงเมธินีบุญชิตโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงแพรววัน
เด็กหญิงอภิญญาอ่องกลางโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงเกวลี
เด็กหญิงจตุพรเรืองฟ้าโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงนฤมล
เด็กหญิงจารุวรรณคงสอนโรงเรียนนาหลวงค่ะ
เด็กหญิงส
ท่านที่สองนะคะเป็นผู้ฝึกสอน นายธีรศักดิ์การบุญอาสา นายพิษณุมาสุข นางสาวธนัชนันท์ถาปเป็นผู้ช่วยผู้ผู้ฝึกสอนนะคะ นายธงชัย
ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาคุณโกศินทร์เทศวงศ์เรียน คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครเรียน ท่านผู้อำนวยการเขตเรียน ท่าน ราชการ นักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้ผู้ฝึกสอนท่านผู้แทนสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองและขอบคุณนักกีฬาผู้ผู้ฝึกสอนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลพีเพียวซัมเมอร์เกมและการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนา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 ชาติซูเซนครับในวันนี้ผมขอแสดงความยินดี ต่อทุกท่านนะครับที่ ได้นำความสำเร็จ กลับมาสู่ประเทศไทยโดยได้รับรางวัล สามเหรียญทองและหนึ่งเหรียญทองแดง ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครตลอดจน เสริมสร้างชื่อเสียงให้แก่กรุงเทพมหานครเป็นที่รู้จักใน กีฬา ในต่างประเทศในลักษณะนี้ ในต่างประเทศซึ่งมี ต่างจากบ้านเรา และก็ที่สำคัญมีอาหารการกินที่ต่างจากบ้านเราซึ่งผมต้องขอความแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในนามของคณะผู้บริหารกรุงเทพนะครับมัน ฝึก ต่อไป ตั้งใจความสำเร็จในวันนี้ที่ให้เห็นถึงความสามารถและความตั้งใจของทุกฝ่าย แต่ทุกฝ่ายที่มีส่วนในความสำเร็จครั้งนี้ นักกีฬาผู้ผู้ฝึกสอน สำเร็จ ครั้งนี้เป็นเพียง อีกวันหนึ่งเท่านั้น เพื่อแสดงความยินดีต่อความสำเร็จของน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
แก่นักกีฬานั่นเองค่ะขอเรียนเชิญนายพิพัฒน์ลาภปรารถนาประธานสภากรุงเทพมหานครให้
ค่ะทั้งทีมเลยนะคะทั้งทีมเลย
ขึ้นมาทั้งทีมเลยค่ะ ประกบสองฝั่งเลยนะคะมาด้านนี้ได้ค่ะลูกมาด้านนี้ได้ค่ะ
มาด้านขวาลูกอ่า
วิ่งกันเลยครับ นี่ได้แชมป์นะ ยิ้มเยอะๆเลย ชิดๆซ้อนไหล่กันนิดนึงนะคะจะได้เก็บภาพหมดครบทุกคนนะคะ ซ้อนไหล่ สี่สิบห้า องศานะคะนักกีฬา ชิดซ้อนไหล่สี่สิบห้าเอียงไหล่สี่สิบห้าองศานิดนึงค่ะนักกีฬาคะเออแต่หน้าตรงนะคะถูกต้องลูก <laughs> ยิ้มเยอะๆค่ะยิ้มเยอะๆเลยเราได้แชมป์แล้ว ขอ
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ
เรานักกีฬา
ซึ่งท่านประธานสภากรุงเทพมหานครจะได้มอบเงินรางวัล หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
โอ้เป็นการสนับสนุนน้องๆนะคะเอียงซ้อนไหล่สี่สิบห้าองศาแต่หน้าตรงค่ะและยิ้มหวานๆลูก ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศของเรานะอีกหนึ่งทีมแรงสำคัญเลยนะคะที่ทำให้น้องๆมีความประสบความสำเร็จในวันนี้ เชื่อว่าครูฝึกสอนของเรานะคะปาดเหงื่อกันมา <laughs> ตลอดการฝึกซ้อม
เห็น เห็นในวิดีทัศน์น้องโอโอ้โหกลยุทธ์นะหลายแบบมาก
ค่ะ และคิดดูสิคะเด็กวัยสิบสองนอกจากที่เขามีความมุ่งมั่นแล้วในเรื่องของการ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านเสรีมหาไทย ท่านกิจพลเชิดชูกิจกุลนะครับ ท่านเกียรติสวัสดิ์นะครับผู้การท่านผู้ ท่านสำนัก การศึกษาท่านโกสินทร์ท่านเลขาสภา และผู้อำนวยการเขต วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมฉลอง ความสำเร็จของ นักกีฬาของกรุงเทพมหานคร ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทย ในรายการนะครับ พี ที แอล Summer Cup และก็ Future Cup ผมบอกได้เลยครับว่านะครับตั้งแต่ปี ห้าสี่ ซึ่งสภากรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมในการแข่งขัน กีฬาบ้านพี่เมืองน้อง ซึ่งก็เชื่อมสัมพันธไมตรีในเรื่องของการกีฬา ผมบอกได้เลยครับเป็นสายสัมพันธ์ที่จะทำให้บ้านพี่เมืองน้องนะครับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มากขึ้นความร่วมมือนี้ทั้งฝ่ายบริหารท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับสภากรุงเทพมหานครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าความสำเร็จอย่างนี้ มันมีวิ่งได้
มาด้วยนะคะนี่คือรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน
เอาละค่ะยิ้มเยอะๆนะคะ
คือรางวัลแห่งความสำเร็จนะคะสำหรับแชมป์ของเราเนี่ย
ค่ะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวน้องๆลงด้านขวามือ
ทำท่าเหมือนตอน
ยิ้มเยอะๆอ่ะหนึ่งสองสาม
เหมือนตอนได้แชมป์
เฮ้ อ่ะยิ้มเยอะๆค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องๆประสบความสำเร็จแน่นอนคุณครูผู้ฝึกสอนเราก็ชื่นใจ
ค่ะแล้วก็ดูเรื่องแม้
ต้องบอกว่าวันนี้น้องๆก็ชื่นใจนะคะเพราะว่า ทุกกำลังที่ฝึกซ้อมเวลาที่ทุ่มเทไปเพราะแปลว่าน้องต้องเหนื่อยเป็นสองเท่ากว่าเยาวชนทั่วไปที่เรียนอย่างเดียว เพราะน้อง